ครับเราก็มาถึงทริปที่ 2 ของในส่วนของ Outdoor นะครับกับ Vigo Thailand เดี๋ยวทริปนี้นะครับเราจะไปกันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีการมารวมตัวกันนะครับมาสตาร์ทที่ Toyota เพตารังสิตนะครับอันนี้เป็นในส่วนของโชว์รูม ที่รังสิตนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าช่วงเช้าเนี่ยเรามีอะไรให้ทานกันบ้างก่อนออกเดินทางกันนะครับเริ่มจากนี้เลยครับเดี๋ยว เป็นข้าวเหนียวหมูนะครับ มีให้ทานกันติดรถช่วงเช้าถ้าใครหิวก็เป็นหมูทอดกับหมูเส้นครับมี2อย่างนะครับมี ขนมน่ากินน่ากินนะครับ S&P นะครับจาก Toyota เพตานะครับ ครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยต้อนรับเรานะครับจะมีน้ำมีกาแฟให้ทานกันในส่วนของช่วงเช้าด้วยนะครับเดี๋ยวของเราเนี่ยจะเริ่มออกสตาร์ทกันช่วง 8 โมงเช้านะครับเราก็จะเริ่มออกสตาร์ทกันแล้วก็ไปแวะพักที่จุดปตท.ที่1นะครับแถว เลยตัวเมืองสระบุรีไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะมีการแวะพักจุดปตท.ที่2นะครับช่วงใกล้ๆกับ เพชรบูรณ์แล้วนะครับแล้วพอถึงในส่วนของวิเชียรบุรีเนี่ยเราจะมีแวะพักทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารบัวตองนะครับก็ทางร้านก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้เราเพียบพร้อมแล้วนะครับเต็มโต๊ะเลยนะครับเดี๋ยวรอไปทานกัน อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของโตโยต้าเพตานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของโชว์รูมรังสิตแล้วก็คุณเอกเอาดอแล้วก็ในส่วนของคุณแอมนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของโตโยต้าเพตา
ยินดีค่ะ กาแฟวันตินนะดีเนี่ย
ครับ อันนี้ของเราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับก็มากันตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะครับครับผมก็ ในส่วนของ Vigo Thailand นะครับก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ Toyota เพตาไปอย่างมากนะครับที่อำนวยความสะดวกในส่วนของสถานที่ให้กับเราแล้วก็พร้อมกับของว่างแล้วก็อาหารช่วงเช้าให้กับเราด้วยนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับผมท่านใดที่สมาชิก Vigo Thailand ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้บริเวณนี้นะครับก็คือสามารถที่จะมาใช้บริการในส่วนของนี้ได้นะครับที่นี่เป็นทั้งในส่วนของศูนย์บริการนะครับแล้วก็เป็นโชว์รูมนะครับจำหน่ายรถของ Toyota ทั้งหมดแล้วก็ยังมี
มือหนึ่งมือสอง
มือสองนะครับมีรถมือสองนะครับในส่วนของ Toyota ชัวร์ด้วยครับอยู่ติดกันเลยนะครับท่านใด
ของเรายังมีอู่สีด้วยมีคาสปา
อ๋อครับมีคาสปาด้วยนะครับก็คือเรียกได้ว่ามาที่นี่ทีเดียวก็ครบนะครับ
ครบวงจรหมดเลย
ก็ซื้อรถใหม่ที่นี่จะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคาสปาด้วยนะครับก็ท่านใดที่ ดูแลรักษารถเป็นพิเศษนะครับก็ให้ที่นี่ดูแลได้นะครับ
ก็ยินดีรับใช้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับก็เดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ออกเดินทางกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าเดี๋ยวจุดระหว่างที่เราเดินทางนั้นเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวพอถึงจุดแวะพักต่างๆเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
She's the girl that no one ever knows.
And I say hi, but she's too shy to say hello. She's just waiting for that one to take her hand and shake her up. I bet I could. I wish my heart was always on her mind, 'cause she's on mine like all day, all the time. Yeah. Forget me not, forget me now. I've come too far to turn around. I'm here tonight. 'Cause I'm never going down, I'm never giving up, I'm never gonna leave. So put your hands up if you like me, then say you like me. I'm never going down, I'm never giving up, I'm never gonna leave. So put your hands up if you like me, then say you like me. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, oh, oh. She's the girl that no
เราก็กำลังจะออกสตาร์ทกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคันที่ 1 ครับวันนี้ปกติอยู่คันสุดท้ายนะครับปิดท้ายวันนี้จะเป็นคันแรกผมจะ ออกไปตรงนี้แล้วก็วนซ้ายไปตอนนี้สมาชิกก็มาครบเกือบทุกคันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับ ก็มีผู้บริหารของทางโตโยต้าเพตานะครับ มาช่วยโบกธงให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางคุณเอกเอาดอด้วยนะครับ
I'm never gonna leave, so put your hands up if you like me, then say you like me. I'm never going down, I'm never giving up, I'm never gonna leave, so put your hands up if you like me, then say you like me. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, oh, oh. It's time to fall into my arms, 'cause I've been waiting for too long. You're an angel, grab your halo.
ครับแล้วตอนนี้ในส่วนของทริป outdoor ของเราเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดแวะพักปตทที่ 1 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สมาชิกก็จอดเต็มปั๊มอยู่เลยครับ ก็กระจายกระจายกันจอดนะครับ เพราะว่าสถานที่จอดรถเนี่ยก็จะมีรถคันอื่นแทรกอยู่ด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ เราจะแวะปั๊มปตทที่ 2 กัน วันนี้ก็มีชาวต่างชาติร่วมทริปของเรามาด้วยนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาแนะนำให้รู้จักครับก็เดี๋ยวเราแวะพักอีกประมาณสักไม่เกิน 15 นาทีครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ
I'm never gonna leave, so put your hands up if you like me, then say you like me. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, oh, Just say you like me.
น้ำครับเยอะมาก เรามีเครื่องดื่มให้ตลอดทางครับ ก็จะมีสปอนเซอร์นะครับ แต่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับ มีสปอนเซอร์ มีสไปซ์มีโค้กมีน้ำเปล่า พร้อมครับ ทุกทริปนะครับ ออกไปทริปไหนแล้วก็จะมีรถของคุณเผือกเนี่ยครับ ที่เป็น อะไรนะรถบรรทุก ในส่วนของเครื่องดื่มให้เราตลอดทริป
กระเถิบเข้าไปใจสั่นรารัว
เห็นหมดเลย นี่อะไรครอบครัวตัวดอครับ น้องเดลโผล่หน้ามาหน่อยครับ
คนเยอะแยะยืมเลยวันไหนแลกกัน ครับอันนี้เราก็มาจุดแวะพักปตทที่ไม่ได้คิดไว้ครับพอดีอยากจะพักเหนื่อยครับ แวะกินกาแฟกันนะครับ แล้วก็มาดูรถสายฟ้าครับ ตัวเป็นๆครับนี่ครับเจ้าของรถ เพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆครับเพิ่งเอารถมาครั้งแรกตัวเป็นๆนั่นเคยเจอหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยเพิ่งได้เห็น เดี๋ยวเรามาดูในรถกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจทำไมคนถึงอยากเห็นรถของเดนสายฟ้า
เรียกโบสยังเลยเมื่อกี้
ครับเริ่มจากนี่เลย พวงมาลัยฝังเพชรครับเพชร นี่ก็เพชร นี่ครับ กระจกมองหลังโอ๊ยมีมงกุฎด้วยครับ นี่อย่างเงี้ยครับ ไฟ LCD ข้างบนครับโอ้โหผม เหมือนกลางคืนครับมองเห็นดาวครับ มีเม็ดแบบระยิบระยับแบบเยอะมากเลยครับ เบาะโอ้โห แกนลีเจน เบาะ เสื้อครับเสื้อโอ้ย นี่ครับมือจับตรงนี้ อะไรอีก อันนี้เครื่องเสียงครับเครื่องเสียง
แล้วเนี่ยใครครับ
เยอะเยอะครับอ้าวแล้วอันนี้ใครครับเนี่ย เอามาอยู่รถคันนี้ได้ไงเนี่ย
รถนางฟ้า
อ๋อเดี๋ยวเห็นดาวเยอะมากเลยครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวห่อ
เราซัดมาจากปั๊มซะเต็มที่เลย
ไม่หิวไม่ต้องกินปอน
ครับตอนนี้ไม่หิวครับเห็นอาหารแล้วน้ำลายไหลแค่นั้นเองวันนี้ก็มาถึงร้านบัวตองแล้วนะครับก็จะมีนี้คอหมูย่าง ส้มตำกรอบ ตับหวาน ใครชอบกินตับก็นี่นะครับบอลกินตับเปล่า มันเลยมีลาบหมูแล้วก็เหลือไก่นะครับแล้วก็มีเหลือไก่ที่ยังไม่มาแล้วก็น่าจะมี อะไรอะ ส้มตำธรรมดายังไม่มาครับ โต๊ะละ4 คนครับ4 คน
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาเขาค้อ กับทีมงานวีโก้ไทยแลนด์ ก็ตอนนี้กำลังอยู่บนเขาค้อนะครับ นี่เป็น navigator ประจำรถตากล้องเบอร์ 22 และนี่คือคนขับครับ และนี่คือขบวนของเรา
จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันบอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจ๊บแจ๊บแจ๊บว้าวนั่นบัดนาวนั่นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร
แล้วพบกันใหม่นะครับ
ครับ ตอนนี้ เราก็ขึ้นมาถึงจุดแวะพักชมวิวนะครับ ก็คือในส่วนของบ้านภูฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หลังจากที่ขึ้นจากปากทางขึ้นมานะครับ จุดนี้ก็วันนี้อากาศดีมากครับ เดี๋ยวยังไงคืนนี้เนี่ยรับรองผมว่ามีหมอกแน่เลย เพราะว่าเรานอนที่ภูอ่างหมอก ยังไงตื่นเช้ามาได้เจอหมอกเยอะแน่นอน เมื่อกี้มีเหตุการณ์ นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคุณเอครับ คุณเอมอเตอร์ครับ เมื่อกี้เจอเหตุการณ์อะไรนะครับ นี่เลยฮีโร่
สวัสดีครับเมื่อสักครู่นะครับผมที่ผมเจอมานะครับนั่นคือรถของพี่หนุ่ยนะฮะหนุ่ยแพร่กษากระผมนะฮะแกชอบพูดอย่างนี้นะฮะในเวทีนะฮะคือรถแกเนี่ยขึ้นเนินเมื่อกี้มันเนินสูงๆรถมันจอดติดกันนะฮะประมาณ 4-5 คันนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่หนุ่ยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชำนาญในทางในการขึ้นทางชันนะพอเจอทางชันปุ๊บพี่หนุ่ยบอกว่าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วมันขึ้นไม่ไหวครับพอขึ้นปุ๊บพี่หนุ่ย ดับปุ๊บคนในรถครับตกใจ ตับทำไงฮะผมครับเห็นนะครับผมจอดรถข้างหน้าเสร็จผมวิ่งลงไปนะฮะวิ่งตุ๊บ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 ไปน้ำหนักหายไป2 โลดีใจมากนะครับเมื่อสักครู่นะฮะพอลงมาเสร็จกะว่าจะไปช่วยพี่หนุ่ยนะฮะขับรถขึ้นมาผมเรียกว่าเดี๋ยวให้พี่โป่งนะฮะวิ่งถอยหลังไปดูข้างหลังนะฮะว่ามีรถมาพอมีรถมาปุ๊บครับให้พี่หนุ่ยถอยหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บพี่หนุ่ยลองเข้าเกียร์หนึ่งครั้งแรกพี่หนุ่ยเข้าเสร็จออกตัวอุ้ยเอมดับว่ะอ่ะเอาใหม่โอเคอีกครั้งนึงเอาใจช่วย พอเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็อยู่ข้างบันไดมาอย่างเงี้ยกับประตูอะเมื่อกี้ไม่มีช็อตเด็ดถ้ามีนะฮะแล้วครั้งต่อไปจะดูนะครับว่าที่ลงเขากับข้างหน้าขึ้นเขาค้อนะฮะใครจะเป็นยังไงตามไปชมได้เลยครับ กี้แนมกล้องแน่
กล้องไหนมั่งเนี่ย
เธอไม่ใช่คนที่ฉัน
กี้แนมกล้องแน่
เธอไม่ใช่คนที่
รู้สึกว่ามิกกี้จะ
เฮ้ยจะไม่ถ่ายแต่กับมิกกี้
พูดได้นะพูดได้
ทำให้เรา
โอเคภาษาอังกฤษแนะนำตัวหน่อยดิ
น้อยใจนะ
จะทำยัง
ปอนทางนี้ปอน
จะขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงครับถ่ายรูปกับปอน
มองที่ไรก็ไม่เคยถูก
เขาบังคับเหรอ
อ๋อโดนบังคับเหรอ
รู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป
อะไรมีค่าปิดปาก
เอามีค่าปิดปากปอนจ่ายไปเท่าไหร่
วันไหน
เต้นเดี๋ยวกูถ่าย
ถามเขา
หัวใจ
ชื่ออะไร
มิกกี้
What's your name?
เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ
Where you from?
โอ้โหอย่าคนเหนือเยอะเลย
ได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง ก็เพิ่งรู้ใจมันไม่แข็งแรง เอาจริงมันก็หวั่นไหว แค่เผลอไปนิดก็รักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย ก็มองที่ไรก็ไม่